สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ พามาเดินเล่นนะคะที่ ตรงปากเกร็ดนะคะ อันนี้เป็น ท่าเรือนะคะที่จะข้ามฟากไปฝั่งเกาะเกร็ดนะคะ อันนี้คือเป็นเรือข้ามฟากนะคะ ก็จะพามา ถ่ายบรรยากาศให้ดูกันนะคะว่า วิธีการนั่งเรือข้ามฟาก เป็นยังไงนะคะอันนี้ค่าโดยสารก็คนละ3 บาทนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งเกาะเกร็ดนะคะ ทุกคน วันนี้วันอาทิตย์นะคะ คนก็จะหลั่งไหลกันมาเพื่อที่จะไปทำบุญกันที่ฝั่งนู้นนะคะนั้น เป็นฝั่งเกาะเกร็ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรือของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาก็ ใช้เป็นเรือเร็วนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ สะดวกอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็เป็นเหมือนเรือส่วนตัวนะคะ ลำ เล็กๆนะคะ ก็ข้ามไปที่ฝั่งนู้นได้เลยนะคะ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นเรือลำใหญ่ที่เป็นเรือโดยสารข้ามฟากนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นโป๊ะเรือนะคะ คนก็จะมาขึ้นลงเรือกันบริเวณนี้เลยนะคะ เขาจะมีวิ่งทั้งวันเลยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศ สดๆกันไปเลยนะคะ ทุกคน วันนี้ก็อากาศก็ ดีนะคะกำลังดีก็เมื่อกี้ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะคะ คนก็เริ่มหลั่งไหลนะคะ เพื่อข้ามฟากไปเที่ยวฝั่งนู้นก็จะมีของขายค่ะ มีขนมมีตลาดอยู่ที่ฝั่งทางเกาะเกร็ดนะคะ เยอะเลยนะ ของกินเยอะแยะเลยค่ะ คนก็จะมาขึ้นเรือกันนะคะ ใครหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุด วันปกติก็คนก็จะน้อยเดินได้คล่องตัวนะคะ มาเที่ยวกันได้เลยนะคะ ทุกคนมาขึ้นที่ ฝั่งทางปากเกร็ดนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน โป๊ะท่าเทียบเรือโดยสารบริเวณวัดสนามเหนือนะคะ ค่าโดยสารไม่แพงค่ะ ข้ามฟากคนละ3 บาทนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นวัดสนามเหนือที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ อันนี้เป็นบริเวณ ศาลาท่าเรือนะคะ อากาศไม่ร้อนนะคะ อากาศกำลังดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายแผนบรรยากาศให้ดูนะคะ ถ้าหากมาก็มาจอดไว้ที่ มันจะมีที่จอดรถของวัดสนามเหนือนะทุกคน แล้วก็เดินมาที่ศาลาตรงนี้ แล้วก็ไปขึ้นเรือนะคะ แล้วก็มาขึ้นเรือที่ โป๊ะเรือตรงนี้ได้เลยนะคะ อากาศกำลังสบายๆเลยค่ะ ไม่มีแดดนะวันนี้นะ ใครอยากมาเที่ยวก็มากันได้เลยนะคะ เราก็จะมารีวิวนะคะ การขึ้นเรือข้ามฟากกันให้ดูนะ อันนี้เราก็จะลงเรือข้ามฟากกันนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เราจะไปฝั่งทางเกาะเกร็ดกันนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศการรอเรือนะคะ นี่เรือกำลังมาค่ะกำลังมานะ เราจะข้ามไปฝั่งโน้นกันนะ ไปกันเลย นักท่องเที่ยวต่างชาติมากันเยอะเลยนะทุกคนนะ ข้ามไปเที่ยวฝั่งโน้นกันนะคะ มาแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นลำนี้ไปกันนะคะ เดี๋ยวรอคน ลงเรือ เขาเรียกว่าขึ้นหรือลงเรือนะ <laughs> แอดก็พูดไม่ถูกแต่ทุกคนอย่าว่ากันนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะ รอบๆนะ ตอนนี้เราอยู่ในเรือแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันนะคะ วิวดีมากเลยทุกคนได้ feel มากเลย feel การท่องเที่ยวนะคะ ใครอยากมาไหว้พระทำบุญก็มาล่องเรือกันได้เลยนะ อันนี้เรานั่งเรือข้ามฟากนะทุกคน เราจะไปฝั่งโน้นกันนะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราถึง ฝั่งทางเกาะเกร็ดแล้วนะ เมื่อกี้เราก็ขึ้นเรือลำนี้มากันนะคะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงของทางด้านฝั่งวัดฝั่งเกาะเกร็ดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาชำระค่าโดยสารเรือกันตรงนี้เลยนะทุกคน คนละ3 บาทนะคะ นี่นะคะ ยินดีต้อนรับสู่เกาะเกร็ดนะคะ เป็นหมู่บ้านโอท็อปนะคะ ในนี้เลยนะคะทุกคน มาเที่ยวกันได้นะคะ ของขายเยอะแยะเลย อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณนะคะ อันนี้เป็นร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟ อันนี้ก็จะเป็นร้านยกเย็นขึ้นบกนะทุกคน ร้านน่ารักมากๆเลยนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะ อันนี้ร้านโจรมุมตึกนะทุกคน เป็นคาเฟ่ริมน้ำนะคะ เราก็จะนั่งชมวิวกันตรงนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของเรานะคะ เดี๋ยวจะมีรีวิวนะคะ การท่องเที่ยวนะคะ มาให้ดูกันเรื่อยๆเลยนะคะ